สวัสดีครับ ก็มาเจอกันครับนะก็มาเจอกันในวาระพิเศษนะ พิเศษยังไงก็คือ ไม่ได้นัดหมายนะครับนะก็เมื่อกี้พอดีมีเพื่อนถามมาในกลุ่ม ของชมรมโยธาไทยนะครับเขาก็ถามมาแล้วก็เห็นว่าเป็นประเด็นที่น่าสนใจครับ ก็จะขออนุญาตยกมาอธิบายสักนิดหนึ่งนะครับนะครับ แล้วก็เช่นเดิมครับขอ ปรับไปที่เรื่องของ ความเป็นส่วนตัวหน่อยนะครับ ว่าแก้เป็นสาธารณะหน่อย ผมไลฟ์สดออกไปหลายที่นะ รวมถึงใน Facebook นะครับ ทั้ง Facebook แล้วก็ YouTube นะครับ Facebook ก็หลายห้องนะครับหลายห้องก็เป็นห้องทั้งกลุ่มนะครับ แล้วก็เพจนะครับ ก็โดยใช้โปรแกรม StreamYard นะครับ ซึ่งก็ซื้อมา 16,000 ตามที่เล่าให้ฟังวันก่อน นะครับ ก็มาเจอกันนะครับคำถามของมีเพื่อนถามมาในตัวของห้องชมรมโยธาไทยนะครับ ซึ่งเป็นกลุ่ม Facebook ไอ้กลุ่ม LINE ครับกลุ่ม LINE ขอโทษไม่ใช่ Facebook นะก็เป็นกลุ่ม LINE ซึ่งเดี๋ยวมีกำหนดการจะปิดตัวนะครับใน สิ้นปีนี้นะครับ ผมเปิดมาประมาณปีกว่า2ปีนะครับ ก็ จะมีกำหนดปิดตัวนะครับ ซึ่งก็ได้แจ้งสมาชิกแล้วนะครับ ว่าเดี๋ยวผมจะปิดลงไป นะครับท่านที่มีคำถามก็ยังสามารถถามผมได้ในช่องทางอื่นตามปกตินะครับ ซึ่งก็มีกลุ่มหลายกลุ่มที่ โยธาไทยเนี่ยจัดให้เป็นห้องเป็นห้องเป็นห้องตามหัวข้อที่ท่านมีปัญหาหรือท่านสนใจนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวมาทำความเข้าใจเรื่องของการจัดทำแบบนะครับคำถามของคนที่เขาถามนะครับเขาก็ถามมานะครับว่านะครับนะ คนจัดทำแบบเนี่ยนะครับนะมีหน้าที่อะไรบ้างนะครับคณะกรรมการจัดทำแบบมีหน้าที่อะไรบ้าง เราก็มองว่าเมื่อก่อนนะครับปัญหามันเป็นอย่างนี้ครับเมื่อก่อนนะครับ คนทำแบบแน่นอนครับก็ต้องเป็นช่าง นะครับ เมื่อก่อนก็มีแต่ช่างนะครับ แต่ปัจจุบันพอมันมีเรื่องของค่าตอบแทนเข้ามานะครับ พอปัจจุบันมีเรื่องของค่าตอบแทนเข้ามานะครับ หลายคนไม่ได้เป็นช่างนะครับนะมีค่าตอบแทนนะครับนะ ทีนี้ปรากฏว่านะครับ ระเบียบข้อ 21 นะครับนะ21 วรรค 3ข้อ 21 วรรค 3 ก็บอกมานะครับว่า เอ้ยไม่ต้องเป็นช่างก็ได้นะครับ คือไม่ได้เขียนว่าอย่างนั้นนะแต่ว่าหมายถึงว่า คุณสมบัติเนี่ยก็เป็นไปตามที่หัวหน้าหน่วยงานของรัฐกำหนดเดี๋ยวผมก็พาไปดูข้อกฎหมายนะครับ แล้วก็ไม่จำเป็นต้องคนเดียวครับ เป็นคณะก็ได้นะครับจำนวนคณะก็ไม่ได้บอกนะครับ ไม่ได้บอกด้วยว่าต้อง3คนนะครับ ไม่เหมือนคณะกรรมการราคากลางนะครับ ก็ไม่ได้บอกด้วยว่าเอ้ยมันจะต้อง3คนนะไม่ใช่นะครับนะเพราะนั้นเนี่ยทำแบบเนี่ย2คนก็ได้3คน4คน5คนก็ได้ สรุปทำแบบได้ตั้งแต่คนเดียวนะครับ ยันเป็น10คนนะครับ ได้หมด ก็เลยมีประเด็นก็คือมีคนที่เขาไม่ได้เป็นช่างนะครับเขาก็ มาร่วมเป็นกรรมการด้วยแต่เวลาทำงานก็ไม่ได้ทำนะครับไม่อยากทำเพราะว่าตัวเองไม่ได้เป็นช่างนะก็อ้างว่าไม่มีความรู้บ้างอะไรบ้างนะครับอย่างเงี้ยลักษณะแบบเนี้ยช่างเขาก็เลยรู้สึกว่าเหมือนตัวเองถูกเอาเปรียบนะครับอันนี้ผมจากความรู้สึกได้อย่างนั้นนะถ้าจากความรู้สึกผิดก็ขออภัยแต่คงความรู้สึกนั้นเขาก็เลยรู้สึกว่าไอ้คนอื่นจะเป็นทำไมวะกูก็ทำอยู่คนเดียวประมาณอย่างนั้นนะครับนะ ประมาณอย่างนั้นว่าเฮ้ยก็ยังไงเราก็ทำคนเดียวอยู่เหมือนเดิมนะครับนะคนอื่นมาก็เป็นแค่ส่วนประกอบแล้วจะมาทำไมนะครับนะมาให้เปลืองตังหลวงทำไมอันนี้ก็เป็นความรู้สึกของคนที่เขาเป็นช่างนะครับคนคนนี้เป็นช่าง นะครับเดี๋ยวเราก็มาเรียนรู้กันนะครับว่าหน้าที่มีอะไรบ้างนะครับแล้ว พอหน้าที่มีอะไรบ้างแล้วเนี่ยนะครับนะแล้วประเด็นต่อมาก็คือว่านะครับ มีหน้าที่อะไรบ้างมีคุณสมบัติอย่างไรบ้างแล้วถ้าตั้งโดยที่ไม่มีความจำเป็นนะครับมันเหมาะสมไหมนะครับเหมาะสมไม่เหมาะสมแล้วในโอกาสต่อไปถูกตรวจสอบเนี่ยมันจะชี้แจงได้ไหมครับว่าเฮ้ยตั้งโดยที่ไม่มีความจำเป็นไม่เหมาะสมนะครับอย่างเงี้ยจะชี้แจงได้ไหมนะครับแล้วถ้าตั้งโดยไม่จำเป็นไม่เหมาะสมแล้วใครต้องรับผิดชอบนะครับเดี๋ยวเราก็มาดูกันนะผมจะอธิบายในหลักการให้เข้าใจนะครับ มาเรื่องของหน้าที่ก่อนนะครับมาประเด็นแรกเรื่องของหน้าที่ นะครับเรื่องของหน้าที่ก่อนนะครับ ว่าตัวของคณะกรรมการจะทำแบบหรือคนที่มีหน้าที่จะทำแบบนะครับมีหน้าที่อะไรนะครับมีหน้าที่อะไร นะครับอ่ะมาครับมาดูหน้าที่ผมเตรียมมาแล้วนะครับ นะครับอ่ะมาดูครับ ระเบียบนะครับซึ่งก็เป็นระเบียบข้อ21วรรค3นะครับข้อ21วรรค3นะเดี๋ยวผมพาไปดู21วรรค3ก่อนนะครับนะครับแล้วก็เดี๋ยวมาดูหน้าที่นะครับนะเดี๋ยวงั้นไปดูคุณสมบัติก่อนนะครับ ก็ข้อ21วรรค3เราก็มาดูที่ระเบียบข้อ21วรรค3นะครับ ข้อ21เนี่ยนะครับมันเป็นระเบียบนะครับซึ่งว่าด้วยเรื่องของการทำร่างขอบเขตงานนะครับนะ ร่างขอบเขตงานหรือรายละเอียดลักษณะเฉพาะพัสดุหรือแบบรูปรายการงานก่อสร้างนะครับเพราะนั้นเนี่ยท่านต้องเข้าใจนะครับ อันนี้นะครับสำหรับงานจ้างก่อสร้างนะครับมันอยู่ที่หลังสุดนะครับหรือแบบรูปรายการงานก่อสร้าง นะครับทีนี้เรามาดูระเบียบวันนี้ นะครับในวรรคหนึ่งนะครับมันเป็นเรื่องของงานซื้อหรือจ้างที่ไม่ใช่ก่อสร้างครับนะครับซื้อหรือจ้างที่ไม่ใช่ก่อสร้างนะครับเพราะนั้นเนี่ยนะครับเรื่องของงานจ้างที่ไม่ใช่ก่อสร้างมันก็คือร่างขอบเขตงานนั่นเองนะครับงานซื้อก็คือรายละเอียดลักษณะเฉพาะของพัสดุที่ท่านจะซื้อนั่นเองเพราะนั้นเนี่ยอันนี้นะครับก็คือของเดิมๆที่ท่านรู้จักนั่นเอง ก็คือ TOR นั่นเองนะครับให้เข้าใจนะมันคือ TOR นั่นเองนะครับเอาทีนี้มาดูต่อ วรรคสองครับอันนี้คือวรรคสองนะครับวรรคสอง วรรคสองเป็นเรื่องของมก.ครับนะครับมก.นะครับถ้าสินค้าที่ท่านจะซื้อนะครับหรือในงานก่อสร้างถ้าสินค้าไหนวัสดุก่อสร้างไหนมันมีมก.นะครับท่านจะต้องระบุว่าใช้มก.นะครับอันนี้คือวรรคสอง นะครับวรรคสอง ต่อไปครับวรรคสามนะครับวรรคสาม วรรคอันนี้คือวรรคสามนะครับวรรคสาม แต่ท่านโปรดสังเกตนะครับในวรรคสี่อันนี้คือวรรคสี่นะครับให้ท่านสังเกตไว้เท่านั้นเอง ในวรรคสี่บอกว่าองค์ประกอบระยะเวลาการพิจารณานะครับของคณะกรรมการตามวรรคหนึ่งก็คือคณะกรรมการ TOR นั่นเองกรณีที่ไม่ใช่งานก่อสร้างนะครับ แล้วก็วรรคสองเห็นไหมครับเขาไปเรียกวรรคสามนะครับว่าเป็นวรรคสองนะอันนี้ก็เข้าใจอนุมานเอาได้ว่านะครับน่าจะเป็นความพลั้งเผลอผิดพลาดนะครับเพราะนั้นจริงๆตรงนี้ต้องเป็นวรรคสามนะครับวรรคสาม โอเคนะครับเอาทีนี้มาดูต่อ ครับเขาบอกว่าในการจ้างก่อสร้างเนี่ยครับ ให้หัวหน้าหน่วยงานของรัฐแต่งตั้งคณะกรรมการขึ้นมาคณะหนึ่งท่านจะสังเกตว่าเป็นคณะกรรมการครับนะครับเป็นคณะก็ได้ นะครับแล้วก็ไม่ได้บอกว่า3คนนะครับไม่ได้บอกนะครับไม่ได้บอกว่าอย่างน้อย3คนไม่มีนะครับขึ้นมาคณะหนึ่งครับหรือจะให้เจ้าหน้าที่ครับแน่นอนครับตรงนี้ในความหมายคือเจ้าที่พัสดุนะครับซึ่งก็คงทำไม่ได้แหละครับเจ้าที่พัสดุ หรือบุคคลใดบุคคลหนึ่งนะครับบุคคลใดบุคคลหนึ่งอันนี้ก็ความหมายกว้างนะครับไม่จำเป็นจะต้องเป็นข้าราชการนะครับใครก็ได้นะครับ จัดทำแบบรูปรายการงานก่อสร้างเพราะมันเป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องงานก่อสร้างแน่นอนครับมันเป็นศาสตร์ด้านช่างด้านวิศวกรรม เพราะฉะนั้นคุณสมบัตินะครับโดยทั่วไปก็คือคนที่มีความรู้ด้านแบบแปลนนั่นเองนะครับนะ หรือจะดำเนินการจ้างออกแบบนะครับตามความหมวด4ก็ได้โอเคนั้นเป็นเรื่องของการจ้างนะครับวันนี้ก็ให้ท่านเห็นว่าในการซื้อหรือจ้างนะครับท่านสามารถที่จะทำเองโดยใช้คนคนใดคนหนึ่งนะครับนะครับหรืออาจจะเป็นคณะกรรมการก็ได้คณะกรรมการก็ไม่ได้จำกัดจำนวนครับว่าจะต้อง2คน3คนนะครับไม่ได้จำ3คนอย่างเช่นราคากลางเนี่ยเขียนไว้ชัดนะครับถ้ากรรมการราคากลางนะครับ ราคากลางนะครับ3คนอย่างเงี้ยครับอย่างน้อย3คนนะชุดอื่นก็เช่นกันนะครับนะโอเคนะครับทีนี้มาดู เขาก็เขียนไว้อย่างนี้ทีนี้มาดูครับองค์ประกอบของคณะกรรมการตามข้อ21นะครับมาดูองค์ประกอบของคณะกรรมการตามข้อ21เราก็ต้องดูที่วรรค4นะครับองค์ประกอบนะครับระยะเวลาองค์ประกอบตรงนี้คือองค์ประกอบของคณะกรรมการนะครับว่าประกอบไปด้วยใครบ้างนะครับนะ ระยะเวลาการพิจารณาและการประชุมของคณะกรรมการตามวรรคหนึ่งนะครับและวรรคสองตรงนี้ผมบอกแล้วว่าจริงๆต้องวรรคสามนะครับ ให้เป็นไปตามที่หัวหน้าหน่วยงานของรัฐกำหนดตามความจำเป็นและเหมาะสม มันท่านจะเห็นว่าคนที่ต้องรับผิดชอบในเรื่องของความเหมาะสมเช่นถูกสตง.ถูกปปช.ตรวจสอบว่าเฮ้ยคุณได้ใช้ดุลพินิจเหมาะสมหรือเปล่าในการตั้งกรรมการมา5คนนะครับโดยที่ไม่มีความรู้เรื่องงานก่อสร้างเลยนะครับนะมาก็ไม่ได้ทำอะไรเลยไม่ได้ให้ความเห็นอะไรเลยไม่พูดสักคำในที่ประชุมอย่างนี้นะครับนะครับ เพราะนั้นเนี่ยนะครับเดี๋ยวเราค่อยไปดูกระบวนการจัดทำแบบว่าประกอบด้วยอะไรบ้างนะครับนะตอนนี้เอาแค่นี้ก่อนว่าคณะกรรมการเนี่ยนะครับประกอบด้วยใครนั่นก็คือขึ้นอยู่หัวหน้าหน่วยงานของรัฐครับจะพิจารณาตามความจำเป็นและเหมาะสมเพราะนี่คือกรอบการใช้ดุลพินิจของหัวหน้าหน่วยงานของรัฐครับไม่ได้ให้อิสระว่าตั้งใครก็ได้ นะครับให้อิสระในการตั้งนะครับให้ใช้ดุลพินิจในการตั้งแต่ให้ตั้งตามความจำเป็นและเหมาะสมนะครับไม่ใช่ตั้งมา5คนงานแค่100,000ตั้งมาคนคุณจะตั้งมาทำไมล่ะครับ5คน นะครับหรือตั้งมาแล้วไม่มีความสามารถไม่มีความรู้ความสามารถไม่มีความเชี่ยวชาญในเรื่องนั้นคุณจะตั้งมาทำไมนะครับตรงนี้ต้องตอบคำถามไม่ได้นะครับแต่แน่นอนครับเขาให้อยู่ในเรื่องของความเขาเรียกความอำนาจการตัดสินใจของหัวหน้าหน่วยงานของรัฐหัวหน้าหน่วยงานของรัฐก็ต้องรับผิดชอบต่อการใช้ดุลพินิจของตัวเองนะครับว่าจำเป็นและเหมาะสมหรือไม่อ้าวโอเคนะครับและเพื่อท่านเห็นภาพว่าคณะกรรมการชุดนี้นะครับมีความแตกต่างจากชุดอื่นซึ่งผมก็เคยบรรยายไปแล้วละครับแต่นี่ผมจะยกมาอีกรอบหนึ่งนะ พอเราไปดูคณะกรรมการนะครับนะตามข้อ23พาไปดูข้อ23ครับ ขอโทษครับข้อ25คณะกรรมการข้อ25คือคณะกรรมการจัดซื้อจัดจ้าง นะครับคณะกรรมการชุดนี้นะครับก็จะมีคุณสมบัตินะครับตามข้อ26นะครับนะท่านก็จะเห็นว่าต้องมีอย่างน้อย3คนครับนะครับประกอบไปด้วยประธาน1คนและกรรมการอย่างน้อย2คนนะครับ อันนี้ให้เห็นความแตกต่างระหว่างคณะกรรมการจัดทำแบบนะครับซึ่งต้องการคนที่มีความเหมาะสมนะครับนะกับคณะกรรมการชุดนี้เลยครับอันนี้เลยครับจะตั้งใครก็ได้ <laughs> จะตั้งใครก็ได้ นะครับนะอันนี้ไม่ว่านะครับแต่ไอ้คำว่าจะตั้งใครก็ได้เนี่ยก็ยังมีกรอบนะครับนะยังมีกรอบนะครับว่ามันจะต้องเป็นคนที่เรียกว่ามีส่วนเกี่ยวข้องกับเรื่องนั้นนะครับแต่โอเคนะครับแต่มันกว้างกว่ามันไม่เหมือนคณะกรรมการจัดทำแบบแต่โอเคครับคุณจะตั้งใครผมบอกแล้วว่ามันเป็นเรื่องของหัวหน้าหน่วยงานของรัฐที่ต้องรับผิดชอบต่อดุลพินิจตัวเองนะครับเมื่อถูกตรวจสอบนะครับจะมาอ้างว่าไม่รู้ไม่ได้เพราะฉะนั้นบ่อยครั้งครับ เรามักเจอว่าหัวหน้าหน่วยงานของรัฐไม่เคยใช้ดุลพินิจอะไรเลยที่เหมาะสมเลยนะครับนะครับทำงานแบบลอยๆอยู่แบบลอยๆอยู่ไปวันๆนะครับนะอยู่ไปวันๆอยู่โดยไม่ได้สนใจระเบียบว่าเจตนาของกฎหมายเจตนาของระเบียบเนี่ยต้องการให้หัวหน้าหน่วยงานของรัฐเนี่ยครับทำอะไรโอเคนะครับอันนั้นได้เห็นแล้วว่านะครับเป็นสิทธิ์ของหัวหน้าหน่วยงานของรัฐที่จะตั้งและหัวหน้าหน่วยงานของรัฐต้องรับผิดชอบต่อดุลพินิจตัวเองนะครับอ้าวทีนี้มาดูต่อ นะครับหน้าที่ล่ะครับ หน้าที่ทำอะไรบ้างปรากฏว่าหน้าที่นะครับไม่ได้เขียนไว้ว่าชัดว่ามีหน้าที่อะไรแต่แน่นอนครับคือหน้าที่จัดทำแบบรูปรายการงานก่อสร้างเราก็ต้องเข้าใจว่าไอ้แบบรูปรายการงานก่อสร้างคืออะไรนะครับนะแบบรูปรายการงานก่อสร้างคืออะไรนะครับ แบบรูปรายการนะครับนะแบบรูปรายการแน่นอนครับ อันนี้เฉพาะเจาะจงว่างานก่อสร้าง เพราะฉะนั้นนะครับมันคือแบบแปลนเข้าใจง่ายๆเลยนะครับแบบแปลนแล้วส่วนที่สองก็คือรายการประกอบแบบนะครับ รายการประกอบแบบ นะครับแบบแปลนบวกรายการประกอบแบบจะต้องการอะไรครับ ต้องการให้ได้มาซึ่งงานก่อสร้างนะครับงานก่อสร้าง ที่มีคุณภาพนะครับคุ้มค่า กับเงินภาษีนะครับของประชาชนนะครับเงินภาษีประชาชนที่จ่ายไปนั่นเองเพราะนั้นอันนี้ต้องเข้าใจหลักการนี้ให้ได้นะครับว่าแบบรูปรายการงานก่อสร้างนะครับคืออะไรเพราะนั้นถามว่าใครล่ะครับจะทำแบบได้อันนี้ไม่ได้พูดเอาใจช่างมันก็ต้องคนที่เป็นช่างไงครับถูกไหมครับแล้วแบบนะครับไม่ใช่ใครก็จะทำได้นะครับเพราะนั้นแบบนะครับมันก็จะมีกฎหมายเข้ามาเกี่ยวข้อง นะครับอย่างน้อย3กฎหมายหนึ่งก็คือกฎหมายควบคุมอาคารครับ นะครับควบคุมอาคาร2กฎหมายวิศวกรนะครับแล้วก็3กฎหมายสถาปนิกอันนี้คือผมพูดว่าอย่างน้อยนะครับยังมีกฎหมายเรื่องสิ่งแวดล้อมกฎหมายอื่นๆอีกมากมายแต่นี่เอาแค่คร่าวๆว่าทำแบบนะต้องใช้กฎหมายพวกนี้ครับในการจัดทำนะครับมันแบบบางอย่างไม่ใช้สถาปนิกครับเช่นใช้ถนนทำถนนเนี่ยถนนกสลถนนลาดยางสถาปนิกเขาไม่เกี่ยวแต่ถ้าเราทำอาคารก็จะมีเรื่องของวิชาชีพเข้ามาเกี่ยวข้องนะครับนี่คือตัวอย่างนะครับให้ท่านเห็นภาพโอเคครับกลับมาที่คำถามของเพื่อนที่บอกว่าเฮ้ย มันมีคนอยากเป็น แล้วหัวหน้าหน่วยงานของรัฐตั้งก็ผมบอกแล้วว่าก็ขึ้นอยู่กับหัวหน้าหน่วยงานของรัฐนะครับแต่ถ้าเข้ากฎหมายวิชาชีพในคณะกรรมการของท่านนะครับหรือไม่ใช่ในคณะกรรมการก็ได้แต่มันจะต้องมีคนที่ทำหน้าที่ในการที่จะต้องคำนวณโครงสร้างสมมติเป็นอาคารตามกฎหมายสถาปนิกตามกฎหมายวิศวกรอันนี้อย่าลืมนะครับทีนี้มาดูครับสมมติว่าตั้งมาแล้วละครับมีหน้าที่อะไรเราก็มาดูหน้าที่ แม้จะไม่เขียนไว้ในเรื่องของระเบียบจัดซื้อจัดจ้างนะครับแต่เขียนไว้ในเรื่องของการกำหนดราคากลางงานก่อสร้างทำไมเขียนไว้ที่นี่แหละครับเพราะเดิมทีเราไม่มีระเบียบจัดซื้อจัดจ้างไม่มีเป็นของตัวเองแต่เรามีมติครม.มาดูครับนี่เดิมเดิมเดิมมาทำความเข้าใจเดิมเดิม ทำความเข้าใจสภาพเดิมๆของการปฏิบัติราชการเรื่องงานก่อสร้างในอดีตครับนี่คือในอดีตผมกำลังพูดถึงในอดีต ในอดีตถ้าอปทใช้ระเบียบพัสดุครับระเบียบพัสดุนะครับของมหาดไทยอันนี้คืออปท นะครับส่วนราชการอื่นนะครับราชการอื่น ก็ใช้ระเบียบนะครับระเบียบสำนักนายกนี่เป็นต้นนะครับให้ท่านเห็นภาพ เอาแค่สองอย่างพอท่านก็เห็นว่าเฮ้ยเขาใช้ระเบียบต่างกันแล้ว นะครับใช้ระเบียบที่ต่างกันพอใช้ระเบียบที่ต่างกันครับนะครับทุกหน่วยงานในอดีตใช้ระเบียบที่ต่างกันแต่เมื่อจะทำงานอะไรก็ตามที่เป็นงานก่อสร้าง เมื่อคุณจะทำงานก่อสร้างครับในอดีตคุณจะต้องทำราคากลางนะครับทำราคากลางนะครับด้วยมาตรฐานเดียวกันนะครับทำราคากลางด้วยมาตรฐานเดียวกันมันมีสถานะเป็นมติครม.นะครับมีสถานะเป็นมติครม.นะครับมีการใช้ตั้งแต่44อัปเกรดมาเป็น50 55นะครับแล้วก็มาเป็นปี60นะครับนะปี60 60นี่ไม่ได้ชื่อว่า60แต่ชื่อว่าปี55แล้วก็มีการปรับปรุงนะครับนะปี60แล้วต่อมาก็อัปเกรดมาสู่ยุคของพรบนะครับอันนี้นะครับเดิมเป็นมติครม.แล้วพอยุคพรบก็เป็นส่วนหนึ่งของพรบนั้นท่านต้องเข้าใจว่าเฮ้ยทำไมเขาไปเขียนไว้ในเรื่องของราคากลางหน้าที่ของคนจะทำแบบทำไมไม่เขียนไว้ในระเบียบเพราะนั้นเนี่ยท่านก็จะเห็นท่านจะต้องเข้าใจครับว่าทำไมไม่ได้เขียนที่นี่ถึงไปเขียนไว้ในเรื่องของราคากลาง ในเรื่องของราคากลางก็บอกว่าในการออกแบบนะครับผู้ที่ทำหน้าที่ในการจัดทำแบบนะครับจะต้องออกแบบให้ถูกต้องเหมาะสมนะครับจะต้องออกแบบถูกต้องเหมาะสมเป็นไปตามหลักวิชานะครับนะหลักวิชาการโดยผู้ถอดแบบโดยผู้ออกแบบต้องถอดแบบครับ ถอดแบบนอกจากทำแบบแล้วจะต้องถอดแบบทำราคานะครับทำปริมาณงานนะครับเบื้องต้นไว้ด้วย รวมทั้งต้องรับรองแบบรูปรายการงานก่อสร้างนั้นด้วยนะครับและในการทำราคาเบื้องต้นนะครับในการทำราคาเบื้องต้นอาจหยิบเอาหลักเกณฑ์ราคากลางงานก่อสร้างมาใช้ก็ได้นะครับนะแต่ไม่บังคับอาจหยิบมาก็ได้นะครับมาใช้มันท่านก็จะเห็นว่าสรุปว่าหน้าที่ของผู้ออกแบบนะครับหน้าที่ของกรรมการจัดทำแบบก็คือตั้งแต่การสำรวจออกแบบนะครับไปสำรวจไปออกแบบสำรวจออกแบบนะครับต่อให้แบบนี้เคยสำรวจออกแบบแล้วผ่านสภามาแล้วแล้วมาตั้งกรรมการที่หลังจากผ่านสภามีงบก็มีหน้าที่ต้องตรวจสอบความถูกต้องเพราะถึงท่านไม่ตรวจสอบความถูกต้องสมมติระยะเนี่ยครับมันยาวเกินกว่าข้อเท็จจริงแล้วต่อมาก็มีการทำมีการเซ็นสัญญากันปริมาณงานน้อยกว่าในสัญญาสมมุตินะครับสมมุตินะครับนะปริมาณงานน้อยกว่าสัญญาท่านสมมติท่านไปวัดมาหรือไม่วัดก็ตามนะครับได้มา1กิโลเมตรแต่ทำจริงได้แค่900เมตรแล้วก็ไม่ได้ตรวจสอบอีกตอนทำเสร็จตรวจรับกันไปว่า101กิโลเมตรครบนะครับแต่ของจริงได้แค่900เมตรอย่างนี้แหละครับกรรมการจะทำแบบจะต้องรับผิดชอบเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ ช่างเขาอาจจะตั้งข้อสังเกตว่าแม่งแล้วคนอื่นเนี่ยที่ไม่รู้เรื่องแบบจะมาเป็นกรรมการทำอะไรให้เปลืองตังหลวงแต่มันก็มีข้อดีครับ ข้อดีคือเมื่อต้องรับผิดทางละเมิดนะครับไอตัวหารเยอะนะครับไอตัวหารที่เยอะขึ้นนะครับอ้าวสมมติว่าเมื่อก่อนช่างทำแบบคนเดียวหนึ่งคนครับเกิดความเสียหาย100,000ท่านก็รับผิดคนเดียวนะครับแต่ตอนนี้ไม่ใช่แล้วนะครับเขาตั้งมาช่วยท่านแล้ว3คนนั้นเกิดความเสียหาย100,000มันก็จะหารคนละส่วนเท่าๆกัน สมมติว่าไอ้คนนี้เป็นช่างอีก2คนไม่เป็นช่าง ต่อให้ไม่เป็นช่างครับก็ไม่สามารถยกขึ้นมาสู้ได้ว่าตัวเองไม่เป็นช่างเพราะนั้นเนี่ยเราก็จะมองแต่ข้อเสียเราก็มองข้อดีด้วยเพียงแต่หัวหน้าหน่วยงานของรัฐจะต้องใช้ดุลพินิจในเหมาะสมครับตามความจำเป็นและเหมาะสมว่าเฮ้ยจำเป็นไหมงานเล็กๆต้องตั้งเป็นคณะคนเดียวพอไหมนะครับงานเล็กๆงานหลักแสนแสนน้อยหน่อยๆอย่างนี้สมมตินะครับถ้าจำเป็นไหมจะต้อง4-5 คนไม่จำเป็นนะครับท่านก็ต้องดูข้อเท็จจริงนะครับนะดูข้อเท็จจริงของแต่ละงานนะครับอันนี้ที่ผมพูดว่า บางทีงานเล็กๆอาจจะต้องหลายคนก็ได้ งานมูลค่าสูงแต่มันง่ายอาจจะแค่คนเดียวก็ได้นะครับเพราะฉะนั้นต้องดูข้อเท็จจริงแต่ละงานและคนที่จะต้องรับผิดชอบต่อการใช้ดุลพินิจเมื่อกี้ก็บอกแล้วว่าก็คือหัวหน้าหน่วยงานของรัฐนะครับจะต้องรับผิดชอบต่อการใช้ดุลพินิจนั้นนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับนี่คือสิ่งที่จะยกมาอธิบายนะครับนะเพราะฉะนั้นช่างเองก็ช่างมันครับหัวหน้าหน่วยงานของรัฐเขาตั้งมาหลายคนหลายคนก็หลายคนแต่หลายคนไม่ใช่มานั่งเฉยๆไม่พูดอะไรแล้วเบิกค่าตอบแทนเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเป็นไปได้พอเขาตั้งนะครับสมมติว่าต่อให้เป็นถนนที่ท่านเคย survey แล้วท่านก็ไปตรวจสอบสิครับ ไปตรวจสอบเขตแนวเขตว่ามันลุกล้ำเข้าไปในที่ชาวบ้านไหมไปตรวจสอบความยาวพาไปเดินวัดเดินเช็คระยะนะครับนะอาจจะไม่ต้องถึงขั้นไปส่องกล้องใหม่แต่จะส่องกล้องใหม่ก็ได้ <laughs> นะครับเพราะนั้นเนี่ยก็พากรรมการไปถือไม้สตาฟซิบ้างนะครับอันนี้เป็นต้นเพราะนั้นเนี่ยคนที่เป็นกรรมการก็เช่นกันอย่าไปคิดว่าเฮ้ยอันนี้เป็นช่องหาตังค์ช่องได้ตังค์โดยสุจริตยังไงฉันก็ได้ตังค์อยู่แล้วนะครับไปนั่งประชุมปั้นหน้าประจิ้มประเจอนิดๆหน่อยๆเดี๋ยวก็เบิกค่าตอบแทนไป 1,200 นะครับ2 งวด2 ครั้งก็ 2,400 อย่างนี้ไม่ใช่ครับต้องเข้าใจว่าสิ่งที่ท่านได้รับคำสั่งแต่งตั้งมันมาพร้อมกับภาระแล้วก็ผลตามกฎหมายนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็อย่าประมาทอย่าเพลินนะครับอย่าเพลินหัวหน้าหน่วยงานของรัฐผมบอกแล้วท่านต้องใช้ดุลพินิจในเหมาะสมครับในการตั้งเขาเขียนไว้ชัดว่าเป็นดุลพินิจนะครับนะกำหนดตามความจำเป็นและเหมาะสมเพราะฉะนั้นคำว่าจำเป็นและเหมาะสมไม่ใช่ว่ายังไงก็ได้ไม่ใช่พัสดุชงมายังไงก็ได้ก็ต้องใช้ดุลพินิจว่าเฮ้ยงานนี้เนี่ยมึงตั้งกันไป5 คนมึงตั้งทำแมวอะไรวะ5 คนนะครับ3พอไหม2พอไหมคนเดียวพอไหมนะครับนะตั้งขึ้นมาแล้วไม่ได้มีความคิดเห็นไม่มีความจำเป็นอะไรต้องตั้งแล้วท่านไปตั้งอย่างนี้หัวหน้าหน่วยงานของรัฐต้องรับผิดชอบนะครับนะก็ดูให้เหมาะสมนะครับส่วนช่างเองท่านไม่ได้มีอำนาจในการแต่งตั้งเพราะฉะนั้นท่านก็ต้องทำใจครับเขาตั้งมากี่คนก็ช่างมันเรื่องของมันนะครับนะครับโอเคนะครับนะมีคำถามหรือเปล่าไม่รู้ แบบนี้ช่างแอบใส่ทราย เกินกรรมการไม่มีความรู้นะครับกลายเป็น ต้องแชร์ก็อยากให้ช่างทำคนเดียวครับ อันนี้ก็มีเพื่อนบอกมานะครับว่าอย่างเงี้ยนะก็จริงๆผมก็อยากแนะนำว่าถ้าเจอหน่วยงานที่ประเภทว่าขอพูดตรงๆนะผมเป็นคนปากหมา กระสันที่อยากจะได้ค่าตอบแทนโดยที่ไม่สนใจว่าตัวเองมีความรู้ความสามารถหรือไม่ นะครับก็อยากแนะนำว่าช่างไม่ให้วางยาสักรอบครับสมมุติว่าตั้งกรรมการมา5คนเนี่ยนะครับแล้วอีก4คนเนี่ยไม่ได้มีความรู้อะไรเลยนะครับนะมาก็เพื่อจะเจตนาเพื่อเบิกค่าตอบแทนก็วางยาเสียสักแสนครับนะครับมันต้องรับผิดทางละเมิดมันไปนะครับวางยาเสียใส่ปริมาณงานมาเสียเกินครับนะใส่ความยาวอะไรผิดๆเสียนะครับอันนี้ก็ตัวอย่างอยากแนะนำอย่างนี้เหมือนกันนะแต่ขอคิดในใจแล้วกันนะโอเคนะครับนะก็ขำๆนะครับก็แค่อยากจะยกมาอธิบายนะครับว่าเราเนี่ยครับนะครับไม่ว่าท่านจะมีหน้าที่อะไรนะครับอันนี้ไม่ได้พูดให้มันดูดีนะครับนะไม่ได้พูดมันดูดีท่านต้องนึกถึงว่าเราทำงานด้วยเงินภาษีประชาชนนะครับเงินภาษีเพราะนั้นเนี่ยเราก็ ในสิ่งที่จำเป็นเราก็เบิกครับไม่ใช่ว่าเบิกไม่ได้นะครับเราคือจริงๆแล้วเจตนาของกฎหมายก็ต้องการให้คนเข้ามาทำงานนะครับอยากทำงานนั่นแหละแต่เราตั้งตามความจำเป็นนะครับตั้งตามความจำเป็นไม่ใช่ตั้งแบบสุรุ่ยสุร่ายไม่มีความรู้ไม่มีความสามารถแล้วตั้งมาเป็นคือมันไม่จำเป็นนะครับแบบทำคนเดียวก็ได้สองคนก็ได้ตั้งคนภายนอกที่มีความรู้ความสามารถก็ได้แบบไม่ใช่คณะกรรมการจัดซื้อจัดจ้างนะครับนะคณะกรรมการจัดทำแบบมันมีลักษณะพิเศษนะครับไม่เหมือนกรรมการราคากลางไม่เหมือนกรรมการจัดซื้อจ้างชุดอื่นนะครับมันต้องการคนที่มีความรู้ความสามารถคนที่ยิ่งแบบที่เข้ากฎหมายวิชาชีพด้วยแล้วต้องการคนที่ มีองค์ประกอบเรื่องของใบอนุญาตประกอบวิชาชีพมาจัดทำแบบด้วยนะครับโอเคนะครับขอจบแค่นี้แหละครับนะไม่มีอะไรนะผมก็เห็นว่าเป็นประเด็นที่น่าสนใจผมก็เลยยกมาไลฟ์สดอธิบายเท่านั้นเองนะครับขอบคุณทุกท่านครับที่ติดตามเหมือนเดิมครับสวัสดีครับ